เบิ่งค่ะพี่น้อง เปื่อยดีคัก นี่จ้ะ แจ่วพริกกระเทียม สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินเมนูไก่ต้มน้ำปลาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ตุ๋นมาแบบเปื่อยๆเลยค่ะ ตุ๋นมาแบบทั้งโตเลยเนาะค่ะเนาะ กินกับแจ่วพริกนี่ค่ะ พริกกระเทียมตำมือเองค่ะ มื้อนี้กินแบบบ้านๆเนาะค่ะเนาะ กะสิมีอันส้มผักนำค่ะ นี่ส้มผักนะคะเด้อ ซื้อมาค่ะ แล้วก็จะมีลูกโดดนำ แล้วนี่ก็สิเป็นน้ำซุปค่ะ น้ำซุปเนาะค่ะเนาะ ที่เฮาตุ๋นไก่ ไก่กับตัวบักใหญ่นะคะพี่น้องคะ อันนี้น้ำซุปมันเนาะค่ะเนาะ หาลางเทื่ออยากซดค่ะพี่น้องคะ แล้วก็จะมีผักสดหลากหลายชนิดค่ะ มื้อนี้ก็มากับน้องค่ะ มื้อนี้น้องอยากกินนำ มาค่ะพี่น้องคะ มากินไก่ต้มน้ำปลาตุ๋นแซ่บๆนำกันค่ะ ไปค่ะ กินเลยค่ะ ข้าวเหนียวอยู่ทางใต้เด้อค่ะเด้อ กินเลยจ้า
ได้เด้อ
เพิ่นอยากเอา เอาน่องบ่ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ มันสิเปื่อยแน่ เปื่อยแห้งเลยล่ะพี่น้อง เนื้อแบบเปื่อยดีมากอะ โชว์ โชว์เบิ่งดู นี่ นี่ค่ะ น่ากินบ่พี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ จัดเลยค่ะ จ้ำแจ่วก่อนเฮา แบบ เอาน่องนี่เนาะ คนละน่องไปเลย เบิ่งค่ะพี่น้อง เปื่อยดีคัก นี่จ้ะ แจ่วพริกกระเทียม ข้าว แซ่บบ่
แซ่บครับ
<laughs> ตุ๋นมาแบบเปื่อยดีคักค่ะ แจ่วเฮาก็แซ่บๆ เบิ่งพี่น้อง เปื่อยดีคัก <laughs> ใส่จั่งซี้เลยเนาะ ส้มผักเฮา ผักลูกโดด ซดน้ำก่อนค่ะ แซ่บ
ลองให้แน่ครับ
อกมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้อ่ะ นี่บอส พี่น้องเบิ่งเนื้ออก หนังมัน ลูกโดดเผ็ดอยู่ค่ะ
อร่อยครับ
แซ่บบ่
ครับ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนื้อมัน อันนี้อ่ะ เยอะอีกแล้ว เห็นไหม เฮ็ดเองคือเก่าค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองเทื่อแรกคือเก่า เพราะปกติก็สิเฮ็ดแต่แนวกินบ้านๆ ซ้ำๆ กลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ บ่คิดว่ามันสิแซ่บปานนี้พี่น้อง อันนี้แซ่บอีหลี ผักอยู่ข้างใต้ค่ะ ผักหลายมันเต็ม ใส่อีก กินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงคือเก่าค่ะ เฮ็ดได้ปะ เนื้อนุ่มไหม
นุ่มครับ
เนาะ เบิ่ง ใส่คำใหญ่ๆ เลยท่าน แซ่บมาก ส้มผักเนาะค่ะเนาะ เอาได้ไหม ไปลูกแม่เอาให้ เอา เดี๋ยวก่อนค่ะ จีก่อน ข้างในกะอันสิใส่ยัด อันนี้ สิยัดใส่อันข่าตะไคร้นำ บ่แม่นข่าตะไคร้ค่ะ ให้มันหอม ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียม กระดูกอ่อนมัน แซ่บนะทำเนาะ เบิ่ง เนื้อมันน่ะพี่น้อง เนื้อส่วนอก นั่นนะ ส้มผักกะแซ่บค่ะ ฝูงบินต่ำ ตื้อขนาดเบิ่งค่ะพี่น้อง ส่วนสะโพกมันไหมเนี่ย เนื้อแบบเปื่อยดีคักค่ะเบิ่ง เอาบ่ ตุ๋นมาเป็นโต
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ
อิ่มได้บ่ นั่นแหละค่ะ เพิ่นอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ อ่ะ สวัสดีกันเลย ขอบคุณครับ ไปค่ะ เพิ่นอิ่มแล้วบัดนี้ ลุยต่อเฮา เนื้อแน่นเลย แซ่บอีหลีพี่น้อง เนื้อมันไก่แบบแน่นเลยค่ะ น้ำซุปก็แซ่บพี่น้อง ฝูงบินต่ำหลายค่ะ ค่ะ ยามฮ้อนเนาะค่ะเนาะ แดดส่องหน้าแล้วค่ะ <coughs> แดดส่องหน้าแล้วค่ะพี่น้อง เปื่อยดีครับ เบิ่งยังอยู่ค่ะ สุดยอด แซ่บค่ะพี่น้องคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะเนาะ ตุ๋นไว้จนเปื่อยค่ะพี่น้อง ต้มทั้งหมดโตเลยนะคะเนาะ ใช้เวลาอันตุ๋นไว้ก็ประมาณชั่วโมงเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ ชั่วโมงกว่าๆนี่แหละค่ะ ประมาณนี้ แซ่บค่ะพี่น้อง เป็นการเฮ็ดไก่ตุ๋น อันไก่ต้มน้ำปลาเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นไก่ตุ๋น ไก่ต้มน้ำปลาค่ะ แซ่บ มันสิมีความนัว ความเนื้อมันสิแน่น นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วเด้อบัดทีนี้ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ